กลับมากันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม Surgeon Simulator 2013 นะ เข้าเว็บ ไปที่เว็บ อย่าลืมไปกดซับด้วยนะ ไปนะเกม PC นะฮะ แล้วก็เข้าเว็บ PC Game Download Game Over นะ เป็นเว็บที่ผมแนะนำครับ ก๊อปชื่อไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้นะ ครับ ชื่อไปในเว็บนี้เลยนะ ทีนี้ขอที่
So give me reason to prove me wrong,
นะฮะแล้วก็ ขอเข้าเว็บ เป็นพาร์ทเลยนะฮะ อาจจะละเอียดหน่อย ที่ถ่ายอยู่กดนี้ไปเลยนะ ถ้าไม่อยากรอให้เสียเวลา มันจะขึ้นแบบนี้นะครับมันก็ เซฟไปใหม่ก็ได้นะแต่ผม เซฟไปแล้วนะ นะฮะ แล้วก็เข้าไฟล์ที่เซฟไว้นะฮะ นี่ครับ มันจะเป็นไฟล์ที่จริงแล้วมันเขียนชื่อมั่วๆแต่ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้ แต่ผมจะเปลี่ยนนะกดเข้าไปนะ กด เลือกที่เก็บนะฮะ ก็กด install ไป install ไป มันจะได้ไฟล์ ใน
So give me reason to prove
นี่นะฮะ แล้ว ก็เข้ามาใช่ไหมฮะ มันจะมี ให้กด ตรงนี้ครับ ตอนแรกมันจะมา ให้โหลดแบบนี้นะ next เอาเลือกที่เก็บแล้วก็ install ไปครับ install เสร็จแล้ว แล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะ งั้น ของเราก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย